คุยไปก่อนนะแป๊บนึง ก็เพิ่งรู้สึกว่าตัวเองก็ กล้าพูดว่าผมแก่เหรอ แหม ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามานะครับก็จริงๆถามว่าอยู่ใน The Star จริงๆผมประกวด The Star ปี 6 ใครดูประกวดตั้งแต่ปี 6 มาฮะดูไหมฮะ ใครโหวตให้ผมบ้าง ดูตั้งแต่ปี 1 เลยใช่ไหมฮะสุดยอดมาก เมื่อกี้หลายคนโหวตให้ผมนะครับก็ขอบคุณมากที่โหวตให้แล้วก็วันนี้ก็มา ร้องเพลงตอบแทนค่าโหวตให้แล้วนะครับผม บางคนโหวต6 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าสะสมกันมาให้ผมได้เป็น The Star ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะฮะ พูดถึง The Star ปีนี้ก็ปี 12 แล้วนะครับผมแล้วก็ผ่านมา 6 ปีแล้ว แต่ว่าใครจำได้บ้างว่าเพลงแรกของผมคือเพลงอะไร น้ำตาแสงใต้ไม่ใช่เพลงของผมนะครับ น้ำตาแสงใต้นั่น พ่อผมก็ยังไม่ทันนะครับผม เป็นเพลงเก่ามากๆแต่ว่าผมมาร้องแล้วก็มีคนจำได้ แสดงว่าอยากฟังใช่ไหมครับเนี่ย เอาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัยขอบคุณมากครับผม นะฮะ เดี๋ยวคอนเสิร์ตจะ4 ชั่วโมงกว่านะครับผมขออนุญาต มาพูดถึงเพลงแรกของผมก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่มีเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้คนได้รู้จักผมจากเพลงนี้เหมือนกันนะครับชื่อเพลงว่าระยะทำใจลองฟังดูนะครับ เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจมันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอนั้นเคลียร์เรื่องเขา ลม อยู่ลำพังเพราะหวังลมลง กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่คบทุกวันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกรา อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่ต้องท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ เสี่ยง อยู่กับรักที่ต้องทนรอแต่เธอขอ ก็พร้อมจะรอแม้นานเพียงไร ก็รู้ ลึกๆแล้วเธอยังรักเขาเต็มใจความหวังที่รอในใจมันอาจไม่มีพร้อมกันอีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาวแล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มัน รักเธอ